วัสดีครับผมอยู่กับผม mymusicgamer กันอีกแล้วนะครับ ก็โอเคก็เดือนนี้ก็เป็นเดือนสิงหาก็เป็นเดือน collabo ของ โตเกียวรีเวนเจอร์ ซีซั่นสามนะ ก็รอบนี้น่าจะมารอบที่สองครับผม คุณผู้ชมครับก็นี่นะครับ collabo เก่าที่ผมสุ่มได้ก็คือดาเคนสองตัวเลย แล้วผมได้แค่สองตัวนี่ไงทาเคมิจิกับไมกี้ไม่ออกเลย รอบนี้ผมขอแค่ไมกี้ครับผมก็ตั้งมั่นไว้นะ ตั้งเป้าหมายไว้ เออ นั่นแหละ ก็ขอแค่ไมกี้ตัวเดียวใน collabo นี้ ขอให้ซูมให้ได้ เพราะว่าผมรู้สึกว่าไมกี้น่าจะเก่งคนเดียวแหละ ตัวเดียวใน collabo นี้ ตัวอื่นผมไม่ค่อยน่าสนใจนะ ก็ ก่อนที่ผมจะไปซูมเนี่ยนะ ผมอัพเลมเก้าดาว max แล้วนะ คุณผู้ชมครับ ก็ไอดีหลักก็เติบโตนะบอกเลย เนื่องจากได้กบเก้าดาวจากอะไรนะ ไอ้บิงโกบิงโกอ่ะ เออ นั่นแหละ กิจกรรมบิงโกอ่ะ แล้วผมก็เอาเป็นเก้าดาว max โอ้โห กว่าจะอัพได้หาทรัพยากรเยอะนะ เล่นนานพอสมควรอ่ะ โอเค แล้วเราก็จะไป ก่อนที่เราจะไปซูมเรามาเช็คดวงกันก่อนครับผมก็ ที่ผมจะมาเช็คดวงก็คือ อิชิดะ ยามาโตะนะครับ ก็ยังไงนั่นเหรอ ก็เดี๋ยวขอซูมนี่ก่อน อันนี้เพิ่งรีเสร็จนะ เมื่อกี้ผมให้อะไรไม่รู้ โอเคไม่ได้ตัวนะ น่าจะได้ชิ้นมนูนรางวัลได้ไหมอ่ะ โอเคได้เงินครับผมคุณผู้ชม โอเค ครับผมก็เรามาเช็คดวงกันก่อนนะ นี่นะ เอ้ต้องเอาไปอยู่อีกฝั่ง ฝั่งนี้ไว้ให้มันจิโร่นะ โอเค โอเค ไปครับผม ต้นคลิปอาจจะนานหน่อย โอเค เดี๋ยวผมมาเช็คดวงนะ ก็เราจะมีรี skill นั่นเอง เก้าดาว ซึ่งผมอยากได้หยุดปฏิบัติการก็ ผมจะได้หรือเปล่าครับเนี่ย นะ แคปไว้เลย ว่าเป็นอย่างนี้ ปั๊บ นี่นะ มาดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่า หยุดเวลา ห้าวิ โอเคครับ หนึ่ง สอง สาม โอเคครับ กดอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห นึกว่ากดครั้งเดียว โอเคครับผม ผมขอหยุดเวลา หยุดเวลา โอ้โห เจ้า อ่ะ อือหือ จบตีครั้งสุดท้าย เวลา โอ้โห ดวง อันนี้ดวงเอียงไปทางซ้ายนะ โอเค ข้างขวาไม่มาเลย โอเค อย่างน้อยเราก็ได้โจมตีครั้งสุดท้ายนะ ซึ่งถ้าผมมีตั๋วครั้งต่อไป ผมมีโอกาสสุ่มได้ฟื้นฟูแร่ธาตุแต่ผมอยากได้หยุดปฏิบัติการนะ มันจะสุ่มนั่นเอง มันมีโอกาสได้ซ้ำเลยนะที่ผม แต่ผมไม่เคยได้ซ้ำเลย มีแต่อันใหม่ๆอย่างน้อยก็ออกหนึ่งในสองโอเค ครับผม ก็เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยครับผม ก็ต้นคลิปอาจจะนานหน่อยก็ผมเช็คดวงนะ ก็นานๆทีได้มาลงคลิปนะครับผม เดือนที่แล้วก็ไม่ได้สุ่มแสงตัวใหม่เลย ผมเก็บมาสุ่มโคโลโบนะ ก็ตัวคู่เทพก็เป็นไมกี้กับอิสนะนะ ก็สำหรับผมนะ ไมกี้น่าจะเก่งสุดในโคโลโบนี้ ซึ่งความสามารถเก้าดาวก็มีเลือกสุดท้าย เลือกสุดท้ายนี่ผมน่าสนใจอยู่นะ มันสามารถเอาไปเล่นกับสายการบินได้อะ ผมว่าน่าจะโกง แล้วก็มีพีชีพสอง และต่อต้านเปลี่ยนสถานะ เปลี่ยนสภาพ เออ นั่นแหละ โอเค แล้วมีสร้างร่างคนนะ ถือว่าโกงเลย ส่วนไปต่อไปก็คาคู่โจนะ ก็ตามนี้เลย ผมจะข้ามๆนะ พีชีพ ไม่มีอะไร โอ้นั่งคนดีอย่างเดียว โอเค ต่อไปอิสนะนะ ก็ยกเลิกภาวะอมตะ ก็ประมาณนี้เลย สามพันหกร้อย แล้วก็ทำชะงักสี่วินะ skill สองก็เป็น buff นะ เพิ่มพลังโจมตีอะไรแม่นยำเนี่ย โอเค คล้ายๆเลมเลยอ่ะ อันนี้เหมือนเลมเลย skill สอง แล้วมีสร้างร่างโคลนแล้วก็เลือกสุดท้ายกับพีชีพ พีชีพนี่สาสาสามารถเล่นใส่ พี วี พี ได้นะ แต่ผมว่าถ้าเราใช้เฮือกสุดท้ายน่าจะคุ้มสุด โอเค ต่อไปก็ทาเคมิจิร่างสองนะ ก็ยกเลิกผลลัพธ์ต่อเนื่องเพื่อต้านทักษะสี่สิบ โอ้โห skill แรกมันน้อยจังวะ ก็น้อยจัดเลย ก็ skill สองก็สร้างความเสียหายสองพันแปดร้อยลดระยะ โอเค ก็ประมาณนี้ มีเฮือกสุดท้าย ไม่มีเฮือกสุดท้ายอ่ะ แล้วคาคุโจมีเฮือกสุดท้าย อ๋อ มันไม่เหมือนกันนะ เป็นพีชีพ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปซูมกันเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เอามีหนึ่งอยู่หนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบตัว ไปครับผม ขอมันจิโร่ตัวเดียว ไมกี้ ห้าตัวแรกครับผม ขอหน่อย ไมกี้ ผมขอแค่ไมกี้ก็พอ โอ้ย แล้วผมก็จะปั้นแม็กด้วย มาดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่า ว่าวงการเกมจะเล่นผมหนัก เนื่องจากตั๋วผมหาเก็บมา ไปกันต่อครับ โอเคเราต้องมีทุนหน่อยละ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกครั้งที่เจ็ดครับผม ไปครับผม โอ้โหได้หาล็อก ไปครับผม เฮ้ย โอเค โอเค ถึงว่า คุยรู้เรื่องเกมโอ้ โอ้โหต้นเดือน เป็นวันที่หนึ่งนะก็เวลาตอนนี้ก็ เที่ยงคืนโอเค ถือว่า โอ้โหเราประหยัดตั๋วได้เก้า เหลือเก้าสิบห้าตั๋ว เฮ้ยซื้อมาเลยว่ะ ส่วนอิสนะผมน่าจะไม่ซูมนะก็ แล้วแต่คุณชอบนั่นเองก็ ถ้าใครชอบก็ไปซูมกันนะครับ ก็ส่วนผมก็น่าจะไม่ซูมเก็บตั๋วยาวๆเลย ก็อยากได้ตัวเดียวพอเพราะตัวอื่นไม่ค่อยน่าสนใจนะก็ ใครชอบก็ไป ซูมกันได้ครับผมก็ เดี๋ยวผมก็ไป บอกแล้ว นี่ครับผม อะไรวะ เนี่ยไม่อะไรนะ ดาเคน เลือกไมไมกี้นะเออนั่นแหละ ผมก็ลืมชื่อนี้เนี่ยไม่ได้ดูนานอะ เรื่องอะไรนะโตเกียวรีเวนเจอร์ มาดิหัวหน้ากับรองหัวหน้า เอาไม่อยู่บอกเลย แต่ คิสกินี่เป็นตัวแจกนะครับลืมบอกเลยตัวแจกผมว่าถือว่าดีนะ ก็มีชะงักให้ด้วย ก็ประมาณนี้โอเคเราได้มันจิโร่มา โอ้โห โอ้ย เดือนนี้ ผมได้ตัวเดียวพอละ แล้วเราก็ไปยัดตั๋วไว้โคโลโบน่า ครับผม แล้วเราจะสุ่มเกียร์ต่อไหมเนี่ยผมคิดอยู่นะ มีอยู่แปดร้อยรูบี้คิดว่าผมจะได้สักชิ้นไหม มันต้องลองใช่ไหมครับคุณผู้ชม โอเคไมกี้ ขึ้นย้ายศัตรูเราก็เอามาเล่นกับเอเลนลูกรัก ของ จี เอ็ม นะ ผมบอกเลย คงแน่นอน อัพเลยไหมอัพเลยแล้วกัน ทรัพยากรเรามีนะ ไปครับผม โอ้ เล่นกัน อาจจะแคปรูปไปนิดหน่อยนะ ไว้ทำหน้าปกนั่นเอง ก็นี่ก็เป็นมันจิโร่แล้ว ผมไม่มีของอัพแล้วนะ ซึ่งในคลังผมก็ ไม่มีอยู่เนี่ย มีนิดหน่อย มีอยู่นิดหน่อยครับผม เกลือเมื่อกี้เลย ที่ผมซูมได้ โอเค ตัวนี้ผมจะบอกให้มันเป็นธาตุแสงนะ เพิ่มมา สำหรับใครที่ไม่รู้นะก็ มูลชุดดำเป็นธาตุแสง ตอนแรกไม่มีธาตุนะ ไร้ธาตุนี่เอง แล้วเขาก็เพิ่มเป็นธาตุแสง ไม่รู้เพิ่มมาทำไม อาจจะมีร่างสองร่างสามหรือเปล่า แอบลุ้นนะ ก็น่าจะหมดละ ผมไม่มีอันนี้เลย ผมไม่มีของอัพอะ ผมไปเอา ผมเอาของอัพอะไปอัพให้ ตัวอะไรนะ เลมหมดละ คุณผู้ชมครับ ก็ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปซูมเกียร์กันต่อเลยก็แปดร้อยรูบี้ครับผมก็ ผมก็จะไปซูมเกียร์โคโลโบเดือนนี้นะ ก็ ขอให้ได้ ขอให้โดนครับผม ก็อยากได้ปลา ปลาที่ไมกี้ชอบกินอ่ะ ปลาอะไรนะ ปลา ไทยากิหรือเปล่า แน่ ไทยากิจริงด้วยครับผม ก็นี่นะ ปลาตัวนี้ไม่มีพลังโจมตี แต่เป็นพลังชีวิต กินแล้วฟื้นฟูหรือเปล่า โอ้โห พอเข้าใจได้นะ ก็เขาใส่ เขาเอาพลังชีวิตมาใส่ แทนที่จะเป็นโจมตีรวมนะ คุณผู้ชม ก็แต่ความสามารถเก้าดาวผมว่าโกง เก้าดาวนี่แหละ บวก หนึ่งพันสองร้อย เลยนะฮะ แม็ก โอเคครับผมก็ ก่อน ที่เราจะไปซูม เดี๋ยวดูก่อน มีอะไรไหม ไม่มีแล้วนะ เพิ่มโอกาสครับผมก็เราเราไปดูเรทกันก่อน ก่อนที่จะซูมนะ โอ้โห ปืนพกของคิซากิ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์สี่ อินบ็อกก็ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ก็ไทยากิ ศูนย์จุดหกศูนย์ นะ แล้วก็ตังหูของ อิซานะ หนึ่งจุดสองห้า โอเค เรามาดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอเช็คอันนี้แป๊บ เกียร์หกชนิดนะ หกชนิดก็มี ศูนย์จุดสองศูนย์ เก้าดาวเป็น ศูนย์จุดสองศูนย์ นะ เจ็ดดาวเป็น ห้าศูนย์ แล้วก็ชุดนี่ สี่จุดห้าห้า เลยเหรอ โอ้โห เดี๋ยวผมขอดูนี่อีกแป๊บนึง แล้วชุดเท่าไหร่ ต่างหัว อันนี้ ศูนย์จุด เรามาดูกันว่าเรทชุดของทาเคมิจิอยู่ไหน นี่ไง หนึ่งจุดศูนย์เก้านะ โอเค เดี๋ยวเราซูมกันเลยดีกว่า อยากได้ปลาของทายากินั่นเอง โอเค ไปครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครั้งที่เจ็ดครับผม ไปครับ สองร้อยรูบี้แรก ขอโดนแน่นอนหน่อย ถ้าโดนแน่นอน ผมน่าจะเอาไปใส่เลม ถ้าได้สองตัวก็เอาไปใส่ไมกี้นะครับ โอเค ไป โอ้โห ช้อปปี้ขึ้นนะ ไปกันต่อ โอ้โห รู้สึกไม่ดีอะ หกดาวล้วนหรือเปล่า ขอแปดดาวหน่อย แปดดาว โอ้โห สองร้อยรูบี้แลกเกลือเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับผม ครั้งที่ห้านะ โอเคไป มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า เปิดครับผม เปิด เปิด โอ้โห ได้ป๊อปปี้ด้วย โอ้โห เปิดครับผม ไปกันต่อ ไปกันต่อ แปดดาว เก้าดาว โอ้โห เพิ่มโอกาส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครั้งที่สิบครับผม โอ้ เราเหลือสองร้อยรูบี้ซ้าย ไปกันต่อ โอ้โห เกมขอสักชิ้นเถอะ ผมไอดีหลักต้องการเก้าดาว หนึ่งชิ้น เก้าดาว เก้าดาวหน่อย โอ้โห สมุด โอ้โห ชุด โอ้โห เน้นหนักเลย ยกเลิกหนึ่งครั้งแล้วกดไป จังหวะนี้ได้แน่นอน หนึ่งชิ้น ขอเจ็ดดาวก็ยังดีอะคุณผู้ชมครับ ก็ดูว่าแปดร้อยรูบี้ผมจะเกลือหรือเปล่า เก้าดาว ขอเก้าดาวหน่อย เก้าดาว โอ้โห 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 โอเคครับผมก็ ใครรูบี้ไม่หนาก็อย่าซูมครับผม ผมมีแค่แปดร้อยเอง ก็เกลือตามสภาพนะ อย่างน้อยเราก็ได้ตัวมาก็ไม่เป็นไร โอ้ ออก ออกสักชิ้นก็ยังดี โอ้โห ไม่ออกเลยเจ็ดดาว ชุดโตมันก็ไม่ออก ชุดอะไรนะ ชุดของทาเคมิจินะ ผมมีชุดของโตมันอยู่ ครั้งที่แล้วนะผมจำได้ อยู่ไหนนะ นี่ไง เสื้อแก๊งของโตมัน นั่นเองครับผม โอ้โหดูดิ เราได้เหล้าลงเตรียมมา อันนี้ถือว่าใช้ประโยชน์ได้นะ ผมเอาไปลดแร่ แต่อย่างอื่นก็เกลือหมดเลย โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะก็ เกลือครับผมสรุป แปดร้อยรูบี้ผมไปเลย บินเลย โอเค ก็ประมาณนี้นะก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วเราไปเจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกันครับ